ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เยอะจังอะก็มีขนนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นขนแขนขนอะไรแบบนี้ขนตัวผมไม่มีนะแต่ว่ามันเยอะเกินอะพี่เขาจะหนาวไหมถ้าเกิดหน้าหนาวเนาะ
มารีวิวเกม Fortnite มือถือ อันนี้คือเป็นตัวจากค่ายอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัวแท้เนี่ยมันไม่ใช่ค่ายนี้นะ มันจะเป็นค่ายอื่นนะคะทุกคน เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บนึงจะได้ไป ยินเสียงผม โอเค
เกมหรือเปล่าแต่ฝั่งตากล้องเนี่ยกำลังถือปืนอยู่
มาครับทุกคน
ถ้าเจอขนาดนี้ยิงไงก็ต้องยิง Enderman หนึ่งในคนที่ไม่กลัวน้ำ What กูยังพูดไม่จบเลยนี่มึงว่ายน้ำซะแล้วว่าแทบจะไม่มีที่ปลอดภัยครับทุกคนอีกต่อไปที่เราจะหนีลงน้ำ
มาทุกคนนี่เป็นไง เหมือนปะล่ะ
น้ำตามเรามาจำเลยจำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
ตัวละครนี้ก็มี
Snowman ที่หัวฟักทอง
ตัวละครนี้แหละ ยอดสุดในประเทศแล้วเนี่ย
เคยทำคลิป snowman ไปแต่นี่มันเกินไปแล้วนะหลักการมันยึดด้วยอะไรวะคือทุกคนมันเอียงไปด้านหลัง
รอมันเริ่มนะครับ รอมันเริ่ม
เงาอยู่ไม่ใช่
มาทุกคนมันเริ่มแล้ว
ตรงสูงๆ
มีศัตรูมีศัตรู
อะไรสักอย่างโผล่มาจากหน้าต่างอีกจะยิ่งไปใหญ่เลยนี่ไม่ปกติแก๊สโอเค คืออะไรอะทำไมไปอยู่ตรงกำแพงนี่มันมี
อุ้ย ไม่โดนทุกคนไม่โดนไม่โดน
ยาวลงมาไอ้ตัวนี้คุ้นๆนะเหมือนอยู่ในจักรวาลอะไรสักอย่างอาจจะเป็นตัวการ์ตูนก็ได้นะครับเขาเรียกอะไรอะสวนสนุกนะครับที่เขาทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กแบบ
ต้อง ตามมันไป ไม่มี
ด้วยพอเป็นภาพขาวดำแล้วแบบ
หายไปไหนทุกคน
ดูไปถึงตอนนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์นิดนึงและหลอนไปกับภาพนี้หรือเปล่าขนลุกหรือเปล่าหรือว่าเฉยๆ
อันแน่
กันด้านล่างครับผม
รู้นะเพื่อน
ไม่เคยเจอ
เคยเกมนะถ้าผมสอนโหลดอ่ะ
เขามีปีก
ทุกคนมีปัญหาเดียวกับผมไหมครับ
เป็นเรท
คือเรื่องมุมกล้องเนี่ยมันจะปรับเองโดยอัตโนมัติ
เหมือนของจริง
คือผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นยังไง
ของตำรวจใช่ไหม
เหมือนที่ผมเป็นแต่แค่
ภาพมักกะลีผลทุกคนซึ่งเป็นภาพเหมือนจริงมากตอนเด็กๆเคยเห็นนะครับ
แบบ ก็ทำลายสมาธิอ่ะ
พอมีภาพแบบนี้ขึ้นมามันทำให้ผม
คิดดูดูดีทุกคน
อะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะผมเช็คโคนทำ
คือมันดีก็จริงอ่ะ
ฝากคอมเมนต์หน่อยก็ได้ครับ
ที่แบบไม่ต้องไปเสียตังค์อ่ะ
ฝากคอมเมนต์เฉลยให้พี่ทีพอมาอยู่ในชีวิตจริงเป็นแบบนี้หรอเหมือนทองมากกว่านะปาโลมาน่ารักเด็กขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอะ <laughs> ภาพมันโผล่ขึ้นมาทำให้ผมรู้สึกแย่มากเลยทำไมปาโลมาหน้าตา evil ขนาดนั้นวะทุกคนแต่ละคนหน้าที่กำลังว่ายน้ำหนีแล้วแบบ help please help ชื่ออะไรนะตัวที่พ่นไฟอ่ะที่เราต้องไปเอา stick อ่ะแล้วเอาไปทำยาได้ใช่ไหม <laughs> นี่มึงยิงไฟใส่กูเหรอเนี่ยน่าจะเป็นพลุนะครับที่เขาถือแล้วเขาก็จุดอันตรายจะลอกเลียนแบบอาจจะเป็นภาพแต่งก็ได้ใครจะไปรู้ Creeper หนึ่งในตัวที่ jump scare ที่สุดแต่จะมีเสียงแบบ รู้ตัวอีกทีก็คือบึ้มใครเล่น Minecraft แล้วไม่เคยโดน creeper บ้างครับฝากคอมเมนต์หน่อยดิผมว่าทุกคนต้องเจอ
อุ้ย
ไม่เหลือแล้วครับเป็นภาพแต่หลุมดำๆที่อยู่รอบๆขอให้โชคดีนะครับดูว่ารักหรือเปล่า
แตกหนึ่ง มาทุกคนมาทุกคนเริ่มเข้าที่แล้วอ่ะ
น่ากลัวมาก
มันไม่เห็นนะถ้าเราอยู่ตรงนี้
โอ้ยมึงยังไหว
มันเป็นเกมออฟไลน์นะครับออฟไลน์
นี่มันกวาง
ไม่ใช่ออนไลน์นะ
ต้องเป็นคนยังไงถึงเอาตัวพันนี้ไปให้ลูกแล้วก็แบบว่าน่ารักพันนี้นะลูกลูกที่ดูหน้าเลยแบบผมไม่เอา ผมกลัวนะครับแม่โหน่ากลัวฝันร้ายในวัยเด็กเลยซอมบี้ sand เหรอ เป็นรังต่อที่ขึ้นข้างๆลูกสลัดใช่ปะแล้วมันขยับได้นี่ขนลุกเลยเนี่ย เหมือนกับแซนแมนที่อยู่ในสไปเดอร์แมนอาจจะเป็นซากสัตว์คนตายก็ได้ที่โดนต่อไป ขึ้นอย่างนั้นจริงแล้วก็ผมว่าเราต้องมาคุยกันหน่อยแล้วนะครับ ภาพนี้มันเด็ก curse ป่ะอาจจะมีบางคนที่ฝันร้ายถ้าใครไม่ไหวก็ออกไปก่อนได้นะครับบางภาพมันน่ากลัวจริง
อุ้ยอุ้ยทุกคน
วัว วัวอยู่ในรัง
อุ้ย
นี่คืออะไร วัวทั้งตัวตัวนั่นหัวลำตัวนะครับซึ่งมันยาวมาข้างหลังว่ะจะบอกว่า
มา มีทุกคนดูดิทำเหมือนมาก
วัวดีหรือวัวงอขามีคำถามมากมายที่อยู่ในหัวผมมีแต่วัวเท่านั้นครับ
เข้าบ้านเข้าบ้าน คือบอทมันจะเข้าไม่ได้
อันนี้อะไรกล่องเหรอ
บ้านไม่ได้นะครับ
มันคืออะไรผมไม่ทัน
เพราะมันเป็นเกมออฟไลน์ไง
ภาพ curse ก็คือกล่องอเมซอนที่มีคนอยู่ด้านในนะครับ
อุ้ย
แต่เป็นแค่ครึ่งตัว น่าจะไม่ได้มาจริง
โอ้เลือดเกือบตายเลยครับทุกคน
นะครับหน้าบึ้งมาเลย สลาม
เกือบตาย
เหมือนก้อนหินแต่มันคือพุงอ๋อเป็น
เต้นหน่อยแล้วกันนี่
เบียร์ใช่ป่ะเหมือนเทพเจ้าทอถังเบียร์
มันมีท่าเต้นด้วยนะครับเกมนี้
อยู่เฉยๆมาตั้ง
นี่ท่าในบิไฟก็มี
เดี๋ยวภาพนี้มันลาไม่ใช่หรอ
นี่ท่าจะ fortnite เลย
แบบนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ภาพนี้แต่ว่าถ้ายิงจริงๆแล้วก็ลาตายแน่นอนทุกคน
ขำ
หมายถึงลาในภาพตายนะครับ spider แล้วก็ spider เกาะจอย อันนี้เรารับได้แล้ว เรารู้นะครับว่าทารันทูล่ามันสามารถเลี้ยงได้ และตัวมันไม่ใช่สีดำมันดูน่ารักกว่าปกตินะ อันนี้ผมคิดเองนะครับคนอาจจะคิดว่ามันเป็น curse ก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าปกติอะแมงมุมไม่น่าจะทำร้ายเราตามันไม่แดงนะปลานีโมนี่ไม่ใช่ปลานีโมนี่คืออะไร นี่คือห่วงยางจากคน
นี่เก็บปืนก่อน
อ๋อคือห่วงยางที่ทำโมเดลมาจากคนจริงนะครับไอกาไม่กลัวเลยนะนก
โอ้ย
ไล่กงไล่กา
มันเด้งออกมาทุกคน
ความรู้สึก
ไอ้เหี้ยตายโง่ ตายโง่
ตัวนี้ก็เห็นภาพนี้แล้ว แต่มันคือหน้ากากที่เขาใส่จริงก็ดูหลอนดีนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปวกใช่ป่ะผมเรียกมันว่าปวกอ๋อ
มา เป็นตัวดีกว่า
โอเคล่ะทุกคนฟังให้ดีเราจะแยกเป็นบล็อกและเมื่อใครมาตีเราจะรุมกัดมันโอเคมาดีกว่าอย่าชั่วร้ายนะพวกเองเนี่ย
นี่ คนที่ทำเพลงในตำนานเลยครับที่ผมใช้ดูดตัวละครอ่ะ
แต่ดูธรรมดามันไม่สะใจใช่ไหม ขนาดนี้ยิงไปที่คอขาดนะครับ ไม่ใช่ปักตามตัวนะแต่ตัดแขนตัดขาได้เลยโอ้อย่างเดียวที่ผมหวังก็คือมันสามารถเจาะไปได้จริงนะ
นี่มี RPG ด้วย Fortnite ก็น่าจะมีนะครับ
น่าเชื่อมันไม่น่าได้ หมูนอกจากมีวัวแล้วยังมีหมูอีกเหรอนี่มันอะไรอ่ะทำไมเขาคิดจะเอาของพวกนี้ใส่โอเค
เกม
ถ้าคุณจะทำแบบนี้แล้วก็ผมว่าคุณหารถกระบะไหมคุณเอารถเก๋งใส่หมูแบบนี้เหรอแล้วเปิดช่องท้ายไว้ให้หมูหายใจสรุปหมูยื่นหน้ามาทำท่าน่าสงสารมากน่ากลัวน่าสงสารน้องอะปลาตาเดียวเฮ้ย
มา โตมไปดิ
เป็นเหมือนกับปลาไหลทุกคนรูปทรงมันผิดปกติมากอาจจะเป็นเหมือนปลาไหลปลอมหรือเปล่าแต่ดวงตากับหน้ามันปากฟันนี่คือน่าเกลียดมากอะมีตัวแบบนี้ผมก็ไม่ไหวนะครับผมหนีไปก่อนเลยนะผมจะไม่กล้าลงน้ำอีกต่อไปพูดตรงๆนั่นแหละครับทุกคนนี่คือภาพ image ของ Minecraft ทั้งหมดที่วันนี้เราตั้งใจมาให้ดูแบบหลอนๆเลย
อุ้ย ทุกคนคือแบบ
ความตลกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นสาวก
ยิงยากมาก
Minecraft คงรู้เลยว่าเข้าใจความรู้สึกนี้นั่นแหละครับถ้า
มา รอ RPG ก่อน อัพจัดจัดจ้า มันไปไหนแล้วทุกคน
ซื้อ1ได้ครบ3แอร์คลีนตัวจบ
เอาค้าง เอาแหลกแหลกแหลก มันแหลกมากเลยนะครับทุกคน เอาค้าง
Creeper ตัวที่
ไอเราก็ตกใจ
skeleton ถือดาบ อะไรวะน่ะ
มาแล้ว
เจ้าของน้องเป็ดนะครับสิ้นเดือนนี้ที่ยังไม่มารับผมขอน้องเป็ดให้คนอื่นดูแลโอเคปะรีบทักมาหา เดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะทุกคนนี่คือภาพต้องคำสาปที่เขาบอกว่ามันเหมือนหลุดออกมาจากโลก Minecraft ถ้าเปรียบเทียบตัวละครใน Minecraft กับภาพพวกนี้อาจจะมีบางอย่างที่คล้ายกันถ้าใครที่ชอบแนวภาพหลอนๆนะครับดูแล้วขนลุก
ทุกคน เล่นปิ๊บเปล่า ถ้าทุกคนไม่เข้าใจ
ว่าภาพ เจอตอนคืนขอให้โชคดีไป
ฟิสิกส์ของ Minecraft
Spider เขาไปเกาะอะไรอยู่ตรงนั้นวะน่ะด้านล่างคือ
เนี่ย ของ
End ทางตันเราคิดว่าเราเดินมาถึงจุดสุดท้ายแล้วมาเจอแบบนี้
อะไรวะ Fortnite อะ
จะขับชนมันหรือเราจะหนีครับผมถ้าคุณคิดจะสู้หนึ่งอย่างที่ผมถามคุณนะมั่นใจได้ยังไงว่ามันคือตัวจริง Dolphin แต่เวอร์ชัน Evil ถ้าออกมาจากหนังผีนี่คือซาตานสิงชัวร์ดวงตานี่เกิดจากแฟลชนะครับที่ผมพอเข้าใจได้มันยังไม่เพิร์เท่าไหร่นะ Enderman เชี่ย Enderman น่ากลัวอยู่นะทุกคนลองมองแถบขอบหน้าต่างที่มีประตูกำลังเปิดถ้าจะเจอสภาพแบบนี้แล้วยืนมองสิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไรครับถ่ายรูป
มา
อัพ story ดูสิอ๋อ
มันเหลือ3คนครับทุกคน
ดูฉันน่ะ
ต่อไป มันไปไหนก็ไม่รู้ รอนโผล่ตัวมาตอน
ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วก็ผมก็ไม่อยากให้มันมาช่วยปกป้องบ้านนะครับ
วง มาแล้วกันนะครับทุกคน
แล้วไปนะครับผม คุณไม่ต้องทำไม่ใช่ของจริงเพราะถ้ามีหมูแบบนี้ของจริงมันไม่ใช่หมูธรรมดาผมคิดว่ามันอาจจะเป็นหมูถือดาบนะครับเป็น pigman มากกว่าดูที่ขามันยาวยืดออกมาขนาดนี้พอเราเห็นฉากแบบเนี้ยนึกถึงบ้านที่อยู่
อ้าวทุกคน
ชายทะเลอ่ะมีตะไคร่น้ำอะไร
มันไปไหนอ่ะ
กลัวว่ะอย่าเพิ่งมา
อยู่ในนี้ปะ
อะไรวะน่ะนี่คือภาพจริงเหรอที่อยู่ในภาพก็เป็นอย่างนี้จริงเหรออาจจะเป็นโครงน้องหมาจริงๆนะครับภาพนี้ก็มีการ
ใช่ปะ ตายไปหนึ่ง
jump scare พอสมควรได้ระวังพุ่งออกมานะ ตกใจ โอ้แก๊สในโลกแห่งความเป็นจริงคือดูกลมๆเพราะว่าใน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Minecraft มันมีแต่อะไรเหลี่ยมๆซึ่งแก๊สก็อาจจะเป็นกลมๆได้จะชอบแบบไหน ผมไม่ชอบครับมันพ่นไฟได้ด้วยแม่อย่างกับมาริโอเลย ม้า skeleton เชี่ยไม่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 นี่คือภาพในละครไม่อย่างนี้ด้วยนะภาพในละคร
เกมทำคือดีนะ แต่ให้แก้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน
ม้าเจอแต่กระดูก
เพราะมันเป็นปัญหาต่อผู้เล่นมาก
อันนี้ผมไม่ทันมันคือปลากระเบนหรือ
บางทีเราตายอะไรเงี้ย
มันคือปลากระเบนแต่ก็เหมือนนกด้วยครับเหมือนนกกระเรียนนกกระสาปีกแบบ
มันซีเรียส
มากนะเจอตัวแบบนี้ถือว่าลางร้ายกว่าอีกาอีกนะครับโกเลม
โอ้ย
พ่อที่กำลังดูแลลูกอยู่มันใช้ร่างยักษ์สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกนะรู้สึกว่าเป็นคนที่ปกป้องแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบสิ่งลี้ล อาจจะนึกถึงเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับชายคนนี้เขาไปทำอะไรมาเพราะร่างกายเขาใหญ่ครับใหญ่กว่าปกตินะ ม้าธรรมดาม้าเรืองแสงเวอร์ชันฮอต
แตก
เดี๋ยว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 
นี่เต้นล้อเลียนด้วยเป็นไง
เรื่องระหว่างม้ากัดกับม้าถีบผมขอโดน
ไม่เข้ากันเลย ไม่เข้ากันเลย
กูปกม้าถีบเจ็บไม่เอาดีกว่าไม่เอาอะไรสักอย่างเลยแมว น่ารักอุ้ย อ๋อเป็นแมวที่กระโดดเกาะขอบตู้ โอเคผมนึกว่าเป็นแมวที่กำลังจะร่วงลงไปข้างล่างครับแต่ก็คือมากระโดดเกาะขอบไอ้ตู้อบเนี่ยแล้วหลังจากนั้นตู้อบก็เลื่อนลงมา แมวก็แตกครับผม
มา เป็นไงทุกคนชอบไหม
ภาพน่าขนลุกอะสะอิดสะเอียนมากกว่าผมรู้สึกแบบ
มายกพลก็สอนโลดเลยดีกว่า
ตามันเนาะแล้วก็จมูกแปลกๆไม่เหมือนเลย
มา
นี่คือสัตว์ใหม่เหรอผมไม่เคยเห็นเลยครับ
ให้ทุกคนก็ไป YouTube นะครับ
เดี๋ยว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 ทุกคนนี่มันมีผึ้ง
อ่ะ แล้วทุกคนไปค้นหาช่
อย่างนะครับถ้าเกิด
องนี้นะครับ
ผึ้งเนี่ยต้องออกไปจากที่นั่นแล้วครับเห็นบันไดด้านข้างนั้นไหมวิ่งเลย ซอมบี้
นี่ช่องนี้นะครับ
แล้วรอบๆมีเหมือนกับตัวผึ้งจากตะกี้เลย
นี่เลย ช่องนี้เลยนะครับ
เจอ
7609 คูณ 2นะครับ ทุกคนจำคำนี้ไว้นะ
ซอมบี้
70962 เอ้ย
เยอะไงเพราะเวลาที่เจอซอมบี้เนี่ยม้า
7609 คูณ 2 7609 คูณ 2นะครับทุกคนจำเอาไว้นะ
ไม่ใช่นะ
โอเคแล้วให้ทุกคนเนี่ย
หรืออะไรบางอย่าง
กดลงมาข้างล่าง นี่เขาจะมีนี่ ลิงก์ โหลดเกมเอาไว้ให้นะครับ
นอนวะปกติมันจะนอนตามซอกตามอะไรด้านบนนะแล้วถ้าทางแบบนิ่งเหมือนไม่ได้มากินอาหารนะเหมือนรออะไรสักอย่าง
เป็นไงทุกคนชอบไหม
อย่ารันครับผม
งั้นก็ผมขอไปก่อนนะครับ
อย่าแกล้งยายฮัลโหลยายไม่ใช่ skeleton นะครับ
นอนหลับฝันดี
กันตาย
นอนหลับฝันดีก็เจอผี นอนหลับฝันร้ายก็เจอผี Let's go.